ซื้อมาจากไหน
อันนี้จิวเวลรี่เป็นแบบเป็นอ c เซสซอรี่แต่งกระเป๋าของ
โอ้ย
Smiley House
โอ้ยน่ารั
ใช่
กอันนี้กระเป๋าใบแรกเลยล่ะ คืออะไรคะ
ก็แบบ สกินแคร์
ทำไมทำไมพี่ต้องพกสกินแคร์ไว้ในกระเป๋า
คือในนี้มีโฟมล้างหน้าด้วยเผื่อว่าไหนแบบล้างหน้าแต่งตัวไม่ทันที่บ้านก็จะมาล้างหน้าที่ที่
เออ เออ แล้วไม่อาบน้ำ
อาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำมาจากที่บ้าน
ตอนกลางคืน
แล้วตอนเช้าไม่อาบหรอ
ก็นอนห้องแอร์จะเอาทำไม
อารมณ์แบบฝรั่งใช่ไหมที่เขาแบบอาบน้ำแค่วันละ
แกแต่
ใช
ครั้ง
บ้านเขามั่นอากาศเย็นไม่มีแบบ
เราก็นอนห้องแอร์ไหม
เราก็นอนห้องแอร์
แกก็ไม่อาบหมอแกก็ไม่อาบหมอกัน
เออ
ไม่อาบ
อาบอาบแต่ช่วยอยากช่วย
อาบไม่ได้
เยบิ๊กเยบิ๊กออกงี้เลย
อุ๊ยไม่อาบจริงเหรอ
อาบไหม
อาบเถอะ
เยบิ๊กแกก็ไม่อาบน้ำหรอ
ผมอาบตลอดผมอาบตลอดเดี๋ยวอาบไปอาบต่อ
อ่ะนี้เสร็จจากการแบบปะโอเค ได้
คนสวยๆจะเป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะอันนี้
พัดลมของสามัญประจำบ้าน
พัดล ม
ทัวทัวอันนี้
แว่นกันแดด
คูเลยล่ะ
คูเลยล่ะ
แกไม่เคยเห็นมันใส่ใช่ไหมล่ะ
ขอใส่ให้ดูหน่อย
เออแก
ไม่คืออันเนี้ย
คูเลยล่ะ
ไม่คืออันเนี้ยยืมเพื่อนมาจะเอาไปคืนเพื่อนแต่ยังไม่ได้คืนสักที
เออ แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเท่นะ
โอ้ my god
ไฮโซอ่ะสมแล้ว
เออไฮโซปะสมถาปะ
สมแล้ว
สมถ
ที่เป็น
สมถา
า
โปตัวจริง
บ้าโปตัวปลอมที่วี
เฮ้ย
ว้าย
ทีวี
วีทีวี
เออวีทีวีวีทีวี
วีทีวี